ไหวไหม
ผมอาจจะใช้พลังงาน 15 บาท
นี่เคยเป็นแชมป์นะครับ เคยเป็นแชมป์ล่าสุดในรายการของ
ให้ออกก็ได้นะ
ชมรมขอนแก่นฉลองครบรอบ 20 ปีขอนแก่นออฟโรดได้อันดับ 2 มาเมื่อปี 2019 เสียเข้าเสียรถเข้าการแก้คอย
ให้คนได้เห็นในหลาย ๆ รุ่นแล้วก็ใน
คนเก่งครับนิสัยดีมากลงไปแล้วไปแล้ว
รถ หลายๆคันนะครับ นะครับ
วาดจะโดนแขวนไหมแขวนไหมอย่าแขวนคนแก่นะเว้ยหลุมแรกไม่แขวนนะหลุมสองแขวนไหมไม่แขวนนะ เท้า อย่างนี้ไปได้เรื่อยไม่กระดาเท้า ระยะทางแค่300 เมตร ตอกแตกตอกแตกมาแล้วเรื่อย ถึงแล้วครับเส้นชัย อยู่ที่ว่าจะกดเวลาได้ขนาดไหนเวลานี่แพ้กันเป็นวิเนี่ย